แอบคาดหวัง
ลองไม่ได้จริงๆ เหมาะกับ soundtiss สุดๆว้า
ว้าย
ย อุ้ย
สีสวยมาก
สีสวยมากเลยมากนักเก็ตบ้าร์เลยเปล่า
โอ น่าเก่งมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราใช่ไหม
คนละช่อง
ออกคนละช่องวันนี้นะคะพบกับใครไม่ติด soundtiss นะคะ
ใครไม่ได้แต่ไอด้า
วันนี้นะคะพวกเราสองคนก็มา swatch ลิปสติกนะคะเราก็จะมา review สิ่งต่างๆ ที่เรียกได้ว่าออกใหม่ล่าสุด
อีกแล้ว คือรู้สึกว่าเหมือนเขาเพิ่งออกไปปะแล้วก็มีอีกแล้ว
<laughs> ใช่ ใช่ก็คือแบรนด์ La Glace นั่นเองนะคะ ก็คือเขาออกคอลเลคชันใหม่มาอีกแล้ว ไม่ลองไม่ได้จริงๆ คือครั้งที่แล้วเขาออกมาเป็นตัวลิปฉ่ำวาวที่เราอะเคย review ไปแล้ว แล้วขายดีมาก เบอร์ 05 คือตราตรึงสุดๆ แต่ครั้งนี้มาเป็นแบบลิป matte
ของที่พี่ไอติมทำอะของลากาคือดีทุกอันเลยนะ แอบคาดหวัง แอบคาดหวังว่ารอบนี้ที่มันเป็นเนื้อ
<laughs>
matte มันจะต้องแบบปังปุริเย่แน่นอน
ใช่ เพราะว่าที่ผ่านมาพี่ไอติมนางก็ตั้งใจทำทุกอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็น
จริง
product หรือว่า production แล้วอันนี้ล่าสุดมึงเห็น production เขายัง มึงไปดูโฆษณา ใช้คำว่า
ยัง
ad โฆษณา TVC ได้เลยเวอร์
จริงไหม
แล้วนางแบบแต่ละคนคือแบบว่าแค่กูเห็นโดโรธีกูแบบว่า
ว้ายแรงเกิน
รวย รวย ซึ่งวันนี้ไปอีเวนต์มาค่ะ เพิ่งไปอีเวนต์มาแล้วก็กลับมาถ่ายเลยให้มันจบๆวันนี้นะคะสาเหตุที่เราให้คุณไอด้ามาด้วยเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่ลิปสติกของเขาว่ามีทั้งแบบ
เลยสดๆร้อนๆเรียกได้ว่า
warm tone แล้วก็ cool tone เราก็เลยให้ไอด้ามาเป็นตัวแทนของสาวที่ชอบใช้ cool tone ส่วนเราจะเป็นตัวแทนของสาวที่ชอบใช้ warm tone นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพอทามาแล้วมันจะแตกต่างกันหรือเปล่าแล้วนี่ก็จะเป็นลิปสติกนะคะที่เราจะมา review ในวันนี้กัน ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว La Glace BADDIE Lip Matte มีทั้งหมด 10 สีนะคะ เห็นสีแล้วก็คือสร้างเรื่องสร้างราวแน่นอนโอเคเดี๋ยวเรามาสวอชที่แขนกันก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูว่าพออยู่ที่ปากแล้วมันจะขนาดไหน
ได้
สีแรกนะคะทุกคนเบอร์ 01 อันนี้มันจะเป็นสีเบจ01 02 มันจะเป็นนูดซึ่งอันนี้ก็จะเป็นนูดแบบอมส้ม
อ๋อโอ้
ซึ่งนี่ชอบมากเพราะว่าพี่ไอติมนางชอบทำลิปเป็นเบส
รอบที่แล้วที่มันเป็นลิปกลอสฉันก็จำได้ว่าเขาทำสีที่มันเป็นเบจด้วย
ใช่ อันนี้นะคะก็จะเป็นเบอร์ 01 ชื่อสีว่า About to Slay ต่อไปเบอร์ 02 About to Blink
โอ
สีน่ารั้กมา
สีเอ้ย
กสีไอด้า
ก็จะบอกว่าสีไอด้าสีนี้คือต้องมาอยู่บนปากฉัน
แน่นอนอยู่แล้วสีคุณไอด้าสุดๆอันเนี้ย
น่ารักมากน่ารักจริง
เดี๋ยวก่อนนะแสงสวยมากมึงเราสองคนคือตอนเนี้ยก็คือ
จริงคือจองแซมุน
<laughs> จริงเบอร์ 03 นะคะ God's Fat
สีน่ารัก
สีสะใจไหมล่ะ
มึงสีแบบ
น่ารักมาก
น่ารักมากมาก
ประทับใจนะ เพราะปกติแล้ว La Glace เขาจะทำสี cool tone ออกมาเยอะ แต่ตอนนี้เหมือนหลังๆ เขาก็เริ่มหันกลับมามองสาว warm tone <laughs> เนี่ยมันจะเป็นลิปสติกเนื้อ
สาว warm tone
matte นะคะ แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็น matte แห้ง คือมันจะมีความเป็นกำมะหยี่อะไรเงี้ย คือทาแล้วปากจะไม่แห้ง
คือเนี่ยอยากลองให้มันอยู่บนริมฝีปากมาก
ริมฝีปากแล้ว
ใช่เคยทาลิป matte มาเยอะแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบ texture บนริมฝีปากเท่าไหร่โดยส่วนตัวนะก็เลยอยากลองของลากาสมากเพราะว่าเขาทำลิปออกมากี่ครั้งคือไม่เคยผิดหวัง
ไม่เคยผิด
ไม่เคยผิดเป็นศัพท์แบบเก๋ๆอยู่แล้วอุ๊ยอันนี้สีสวย
นี่มาแล้ว อันนี้สีสวยมาก เหมาะกับ soundtiss สุดๆ อ้ายเลิศนะเนี่ยอันเนี้ยสีเนี่ยเบอร์
จริง
04 นะคะ ก็จะสีว่า Sassy Girls Girls สีต่อไปเบอร์ 05 นะคะ Teenage Dream
อุ้ย มึง ไหนดูสิ
วุ้
โอ้โหน่าเก็ตมาก
ย นักเก็ตบาร์เลยเตลา เอางี้ ต่อไปเบอร์ 06 นะคะ ชื่อสีก็คือ Muff Muff feel นั้น feel นั้นเลย
feel นั้นเลยทาแล้วแบบมวบๆเลยไงวิแก
ฉันชอบสีนี้มาก มันอมม่วง
มึงสีสวยอ่ะสีสวยทุกสีเลยเอาจริงๆป่ะ
ใช่ ดูสีสวยมาก
เออสวยมาก
เบอร์ 06
สวยทุกสีเลยตอนนี้ณจุดๆนี้ถ้างั้น
ถึงเวลาของ warm tone ละ
อ่า
เบอร์ 07 นะคะ Dynasty Me ว้าย สีนี้สวยมาก สตอชอบสีแบบนี้มาก
นุ นูดอมแบบส้มๆอิดๆนิดนึง
ใช่คือมันจะมีความสีก่ำ
อืม
ไม่ได้โทนร้อนสุดแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้น
เออเออ
cool คือมีความแบบอยู่ตรงกลาง ซึ่งเนี่ยเป็นคนชอบใช้สีแบบนี้
อืม
ก็เลยสรุปแล้วกูชอบอะไร warm หรือ
ตบ
cool แต่เป็นคนที่ไม่ได้ชอบแต่ง cool จนเกินไปอะไรเงี้ย
อืมอืม
อ่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเบอร์ 08 408 นะคะ อ่านว่า closure ว้า
ว้าย
ย ชอบมาก เดี๋ยวกูทาไปลงเลยดีดอกสีเนี่ย
อ่ะมึงรู้ป่ะกูเป็นคนทาสีอะไรอย่างงี้ไม่ได้เลยส่วนตัวนะ
เพราะว่าเป็นคนต้องทาสีแบบ
อืม
light ของมึงอะ
ใช่เคยแล้วแล้วก็ไม่มั่นใจ
ส่วนฉันชอบมาก ต่อไปเบอร์ 09 นะคะทุกคน Rebel Queen
เก่งมากอ่ะ คือสควอตอย่างนี้ได้ก็เก่งแล้ว
Squat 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 นั่นออกกำลังกาย อยากออกกำลังกายมากไหม
สวอชเออ
เออ มึงกูก็เคยพูดคำว่า squat เว้ย จริงๆ เป็นบล็อกเกอร์ปีแรกกูเรียก squat ลงคลิปด้วยเขินเลย ก็ตอนนั้นไม่รู้ว่าเห็นเขาพูดกัน
เออสควอตมันคล้ายๆกัน
มันก็ squat ก็คล้ายๆกันปะ
ก็เออ
ใครๆก็ผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละ สีสุดท้ายก็จะเป็นเบอร์ 10 นะคะ Gimmick
Gimme gimme gimme
Gimme Gimme
gimme gimme gimme
Gimme Gimme Gimme อ่า ต่อไป
โอ้โห
สีนี้มันเลิศนะ
อืม gimme gimme เลย สีเนี้ย
เลิศเลิศเลิศ
สีนี้เลิศ
สีนี้เลิศเกินนะ โอเคหลังจากที่เราทาไปแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นเลยว่ามีตั้งแต่สี cool tone warm tone แล้วก็มีทั้งสีที่เป็น light กับ deep นะฮะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราสองคนจะมาเลือกทั้ง light แล้วก็ทั้ง deep ซึ่งของตัวจะเป็นส่วนของ warm tone
แต่ด้าจะเป็นของ cool tone
cool tone ตอนนี้เราต้องเลือกสีเบจก่อนสีเบจของตู่ก็จะเป็นเบอร์
อ่ะ
01 เพราะว่าเป็น warm tone
หอยด้า02
มาทาสีแรกนะคะ ที่ปากกันก่อนเป็นสีเบจมาดูกันว่าสีเบจเนี่ยมันจะเป็นยังไง 1 2 3
อืม
อังจริงเม็ดสีชัดมากเลยนะ คือสีเบจอะมันจะเป็นสีที่เหมือนเราเอาไว้ทาเป็นพื้นอะเออ เหมือนเราลงรองพื้นที่หน้าอย่างนั้นอะ
มึงกูขออนุญาตประทับใจแบบเนื้อสัมผัสได้ปะคือกูเป็นคนไม่เอาจริงๆไอด้าเป็นคนไม่ชอบลิป
<laughs>
matte เพราะไม่ชอบเนื้อสัมผัสมัน
อือฮะ
แต่อันเนี้ยเนื้อสัมผัสคือแบบนุ่มสบายปากมากอะมึง
ใช่มันนุ่ม มันนุ่ม
นุ่มลื่นสบายปากมาก
ใช่ คือทาง่ายอะเกลี่ยง่าย
อืมจริง
ทาแล้วปากมันจะมีความฟูๆขึ้นแบบพวกร่องอะไรมันก็เติมร่องได้ดี
เออ เออใช่ เติมร่องแบบร่องลึกตื้น <laughs> ร่องลึกตื้น เขาเรียกว่าอะไรอะร่องปากอะ
อะไรนะ ร่องปากคืออันเนี้ยเขากลบสีปากได้แบบ 80% ตอนนี้มึงดู ตอนนี้กูเหมือนคนไม่มีสีปาก
เฮ้ยจริง
ของจริง ตอนนี้ทุกคนอาจจะตกใจหน้าเราว่าแบบฮะพี่ตู่
พี่ตู่ป่วยหรือเปล่าคะอย่างงี้
อันเนี้ยมันดีมากเว้ยก็จะบอกว่าตอนที่เราพยายามแต่งหน้าในลุคเซ็กซี่อ่ะพยายามหาลิปสติกที่เป็น
เบสใช่ไหม
base สีประมาณเนี้ยนานมาก base สีเนี้ยมันเป็น base ที่ออกเหลืองนิดนึงซึ่งมันพอดีกับสีผิวเรามากแล้วพอเราลงสีนี้ปุ๊บอะจะไปผสมกับสีอื่นต่ออะมันจะทำให้สีอื่นอะมันละมุนแล้วมันเข้ากับผิวเราเวลาที่เราเกลี่ยออกไปข้างนอกปากอันนี้ใช้มือเลยนะใช้นิ้วเนี่ย
ใช้มือ
เกลี่ยมันก็ทำให้ปากของเราดูแบบเบลอๆสวยๆอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คือทาแค่ base ไปแล้วนะคะทุกคนจะเห็นเลยว่าสีชัดแล้วก็สีสดมากทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าพอเราทาสีอื่นๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราจะมาเลือกเป็นฝั่ง light ก่อนนะคะเมื่อกี้นะคะตู่ลงเป็นเบอร์01ไปแล้วแล้วก็อันนี้ก็จะมาลงเป็นเบอร์04นะคะ
ส่วนคุณไอด้าที่เป็น base ก็คือเป็น02แล้วเดี๋ยวจะทาอีกอันนึงคือ05
สวยเลย
สีสวยมาก
อุ้ยน่ารักมากคุณไอด้า อุ้ย สวยมากเราก็จะทาไปด้านในแบบนี้หรือบางคนจะทาทั้งปากก็ได้นะมันเป็นการผสม
สวยมาก
สวยมาก
สวยมาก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 
คือลง layer ไปแล้วสีสวยมากตอนนี้คือฉันคือสาว warm tone สาว autumn เอาใจสุดๆ
คือตอนนี้ไอด้ารู้สึกว่าแบบมันขับใบหน้าของไอด้ามากเลย
ผิวใสมากตอนนี้ผิวผ่องสุดคือตอนนี้หลังจากที่ทาทับลงไปก็ยังไม่รู้สึกว่าหนักปากคือมีความเบาสบายอะไรเงี้ยอันนี้แนะนำนิดนึงสำหรับคนชอบทาปากแบบเนี้ยคือมีความ ombre แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นคนปากบางอย่างคุณไอด้าคือฉีดปากมาแล้วส่วนดิฉันไม่ได้ฉีดถ้ารู้สึกว่าเต้เป็นคนปากบางอะไรเงี้ยบางคนจะลงแค่ด้านในฮะพอลงแค่ด้านในปุ๊บกลายเป็นว่าขอบปากเราจะไม่มีเพราะฉะนั้นเราสามารถลงแค่ขอบปากบนนี้ได้ เห็นนะ พอลงแค่ขอบปากบน
สวย
ปากก็จะดูมีความแบบอ่ะซูมเข้ามาซูมเข้ามา เห็นไหม
ซูม in
เนี่ยเห็นไหมพอลงแค่ขอบปากบนอ่ะมันก็จะทำให้เราดูมีขอบปากเยอะขึ้นโดยที่เราไม่ต้องทาทั้งปาก
อยากทำอ่ะถ้าทำเราจะใหญ่ไปปะ
ใหญ่ให้สุดไป
โอเค กลัว
ลองทำให้
<laughs> ดูออกปะว่ากลัวว่าจะทำเละ
สมมติว่าแตะแตะข้างบนอย่างนี้ แล้วก็แบบใช้นิ้วเกลี่ยได้เลยคือมันใช้ง่ายมาก อ่ะลองดูกระจกว่าแบบลงแค่นิดเดียวเห็นปะมันปากมันจะดูตะมุตะมิขึ้น
อ๋อวิอันนี้เทคนิคนี้ เจอกัน
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาจับคู่ blush กันว่าแบบถ้าเราซื้อลิปสติกสองสีนี้แล้วเราควรซื้อ
blush สีไหนด
blush สีไหนอะไรเงี้ยตอนนี้ก็มีทั้งหมด7สีมันนี่จะแสง
ี อ่ะเลยก็คือมีให้เลือกหลากหลายสีเวอร์
เลย ใช่มีตั้งแต่เนี่ย blush ดำนะคะ blush ดำในตำนาน
ตัวดังใน TikTok
ใช่ Barbie Vibe ตัวนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นตัว blush ชมพู Barbie in Love แล้วก็เป็นสีใหม่ น่ารักมากเป็นเบอร์ 00 นะคะ Bubble Face แล้วก็มีเป็นโทนสีส้มอันนี้นะคะ ก็จะเป็น 01 Blooming Me อีกอันนึงก็จะเป็น Your Darling นะคะ สีออก nude nude ออกอมชมพูนิดนึง แล้วก็อันนี้ 403 I'm so mature
มาชัวมาชู
mature มันก็คือมันจะ feel แบบว่ามีความเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ย สีสุดท้ายก็จะเป็นเบอร์
สีสุดท้าย
04 นะคะ Young at Heart
อืม
ความเด็กเนี่ยมันอยู่ในใจ
แล้วถ้ามันอยู่ในใจ
อยู่ในใจเข้าใจปะอ่ะคุณไอด้าเลือกสี blush อันไหนจ๊ะ
เอาน้องคนนี้ละกัน Baby Blush
อุ้ยเพราะว่าตอนนี้สีเหมือนปากมาก
มันก็ต้องอยู่มันต้องไปให้สุดอยู่แล้ว อย่าเอาอันนี้มาไว้ว่าบนหน้าแก้มมันจะเป็นยังไง
อ่ะส่วนของเรานะคะ สีส้มไปเลย นี่อันนี้ก็จะเป็น 01 Blooming Me นะคะ
แตกต่างอย่างแตกต่างจริง
แตกต่างอย่างแตกแยก
เหมือนมีเส้นกั้นตรงกลาง
เออ
จริง ตอนนี้สีแบบ เขาทำไม
อ๋อเหรอ
เพราะปกติอะ blush La Glace คือปรับเซียนคนต่อเล็บแล้วเล็บทู่อะมึง คือจิกไม่ได้
ได้แล้วได้แล้ว
นี่อันนี้คือรุ่นเก่า
อ๋อ แล้วเมื่อกี้กูแบบ
ใช่ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นรุ่นเก่าโชว์ให้ดูหน่อยรุ่นเก่ามันจะเป็นฝาอย่างนี้
รุ่นเก่า มันงี้แล้วมันต้องแงะ
ใช่ ต้องแงะตรงนี้ซึ่งบางทีมันเปิดยาก
มันเนี่ยมัน
แต่อันเนี้ยไม่มีแล้ว คือเปิดได้เลย
อ๋อ
คือก็ยังล็อกดีอยู่นะ ยังล็อกดีอยู่ แต่ว่าเปิดง่ายขึ้น
มันเป็นแม่เหล็กอ๋อหรือว่าอะไรอ่ะ
มันไม่ได้เป็นแม่เหล็กอะเนี่ย
อ๋อแต่มันเออมันตึก
มันเป็นไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไร แต่เนี่ยแต่มันเปิดง่ายอุ้ยแต่ว่าเขามีนี่ให้
อะ
นี่ไง
อ๋อ
เราใช้ของเขา
อุ๊ยรู้ป่าวว่าอยากเล่นมาตลอดชีวิตเลยอะ
ทั้งชีวิตเลยเหรอ
<laughs> จริงอยากเล่นมาตลอดชีวิตเลยไอ้ที่มัน
เกิดมาทั้งหมด 25 ปีอะ
20 26แล้วด้วย
26 ปีแล้วด้วยเออ
เอออยากเล่นอันนี้มาก
มึงการมีอันนี้มันชีวิตดีมาก
จริงเหรออยากจะไป
จริงกลัวลงหมดเลย บางทีลงคอนซีลเลอร์ด้วยอะไรเงี้ย เออ มันเลิศ
แท็บเจ็ต
แล้วเราก็ลงหน้าแก้มอยู่แล้วเพื่อความน่ารัก
เราจะได้ดูยังเด็กๆอยู่
มึ
อุ้ย
งเราสองคนเหมือนมีเส้นกั้นตอนเนี้ยแค่กระจกใสบางๆที่กั้นตรงกลางเท่านั้นน่ะ
มึง อุ้ย สีสวยมาก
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 มึงไม่เคยใช้ใช่ป่ะเนี่ย
ไม่เคยอุ้ย ทุเรศมาก
ใช่ทุกคนขึ้นนะคะว่าคำว่าตอแหลแปลว่าสวย
ตอนแรกแปลว่าน่ารัก อุ้ย น่ารักมาก
น่ารักมากแล้วมึงดูกูดิ ตอนนี้คือแบบสาว warm tone
นี่สวยสวย
ทุกคนน่ารักมาก
มึงน่ารักน่ารักจริงน่ารักมากเลยอ่ะแบบรู้สึกตัวเองเป็นผู้หญิงน่ารักมากๆทั้งๆที่ปกติก็น่ารักอยู่แล้ว
จริง
แต่การที่ทาปากด้วยลิปลากาสแล้วก็บลัชของลากาสคือน่ารักอย่างงี้ตัวเบลเริ่ม
เมื่อกี้มันหมา มึงเอาจริงปะเหมือนลูกมึงอะถ้าสมมติว่าใครอยากไปสุดในทางของ
<laughs>
warm tone นะคะ เราก็จะแนะนำเลยว่าเป็น 401 04 แล้วก็จับคู่กับ blush เบอร์ 01 นะคะ
สำหรับคุณเอล่านะคะก็คือจะใช้ลิปของ 02 05 แล้วก็น้องบลัชอันนี้ก็จะเป็นสี Baby Blush นี่ก็คือไปให้สุดเลย
น่ารักมาก
cool tone
โอเค หลังจากที่เราได้ลองทั้งตัวลิปสติกกับ blush มาคู่กันแล้วเรารู้สึกเลยว่า เฮ้ย มันไม่ตายจริงๆ
คู่สร้างคู่สม
คือเขาคิดมาแล้วว่าต้องใช้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยลิปสติกสีนี้ต้องใช้กับ blush สีนี้ของ La Glace ได้แน่นอน
จริง
เขาคิดมาแล้ว
เราใช้แล้วมันแบบกลมกล่อมอ่ะ
ใช่มันยิ่งส่งเสริมให้สีทุกอย่างมันดูแบบน่ารักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าใครที่ยังรู้สึกว่าเอ้ยงงว่าแบบเอ๊ะยังไงดีจด
กลมกล่อม พี่ขามัน10สีนะหนู
ยังไงดีมาเดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะคะว่าสีอะไรเหมาะกับสีอะไรบ้างอะอย่างเบอร์01อันนี้สำหรับคนที่ผิวขาวกว่าเราอะไรเงี้ยทาอันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ดูป่วยเท่าเราเพราะว่าสีปากเขาจะดูเข้มกว่าที่เราทาอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้กลืนมากเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ทาสีนี้เดียวๆเราแนะนำว่าให้ใช้กับเบอร์01 02แล้วก็03นี่3สีนี้ ใช้คู่กัน เลิศ
สำหรับเบอร์02นะคะก็คือใช้ได้กับบัตรทุกสีเลยยกเว้นเบอร์04กับ01ที่มันจะออกเป็นแบบสีส้มจ๋าแล้วก็สีแดงจ๋าไปหน่อย
ใช่อ่ะนี่
นี่นะจ๊ะแน่
ใช้ได้กับทุกสีจริงๆอันนี้
03ก็เหมือนกันค่ะคือใช้ได้กับทุกสีเลยยกเว้น04กับ01เหมือนเดิม
04อันนี้เราก็จะแนะนำว่าให้ใช้คล้ายๆเดิมก็คือจะเป็น01 02 03เราจะบอกว่าเบอร์02 03อ่ะเป็นเบอร์ที่ค่อนข้างครอบคลุมคือเป็นเบอร์ตรงกลางอยู่ตรงกลางที่ไปจับคู่ได้ทั้ง warm tone แล้วก็ cool tone เป็นสีที่ไม่ได้ไปสุดทางเป็นอีกสองสีที่แนะนำว่าคนมีติดไว้
สำหรับตัว05นะคะก็คือจะเป็นน้องเบอร์04ที่เป็นสีแดงแจ๋อันนี้เลยแล้วก็เป็นน้อง baby blush แล้วก็น้อง blush ดำในตำนานเอง
ต่อไปนะคะอันนี้คือเราแนะนำในฝั่งของ light ซึ่งอันนี้เบอร์06ก็จะเป็นฝั่ง light เบอร์สุดท้ายเบอร์06เราก็จะแนะนำว่าใช้เนี่ยเหมือนกับอันเมื่อกี้เลยก็คือ blush ดำแล้วก็ตัว baby blush นะคะแล้วก็สีม่วงเบอร์00นั่นเองก็เบอร์06ก็จับไปเลยจ้ะ จับไปเลยจ้ะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราแนะนำฝั่งของ light ไปแล้วนะคะมันก็จะมีความแบบสาวสดใสอะไรเงี้ยต่อไปเราจะเป็นแบบนางร้าย
ร้าย
ก็จะไปในส่วนของโทนที่แบบเป็นโทนที่ deep คือเป็นโทนแบบว่าเข้มๆกำๆอะไรอย่างเงี้ยขอเช็ดปากแป๊บนะทุกคนเช็ดปากเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาในโทนของฝั่งสี deep กันบ้างพื้น base เหมือนเดิมก็คือเบอร์01กับ02นะคะโอเคต่อไปนะคะเราก็จะมาทาเบอร์07
หอยล่าจะมาทาเบอร์09ค่ะ
เราก็จะทำเหมือนเดิมเลย จะบอกว่าเบอร์07คือถูกต้องมากเพราะว่ามันเป็น warm tone ที่ไม่ได้แบบไม่ได้ส้ม
นี่ชอบมาก
เฮ้ยสีนี้สวยมาก
09คือสวยมาก
ดูสุภาพขึ้นไหม
ใช่ใช่
ให้ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำเหมือนเดิมด้วยการ ทาลงไว้ที่ด้านบนปากนี้ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ย ทำอะไรอ่ะ
กำลังแบบ
ขออนุญาตลงด้วยแปรงนิดหนึ่ง เพราะว่าจะงอยปากด้านบนก็คือเล็กจิ๋ว
เก่งว่ะ แต่ไอ trick
เห็นไหมมันน่ารักไหม
อันนี้ดีจริงทำให้รู้สึกว่าแบบปากมันเป็นแบบกระจับตรงข้างบนอะ
ใช่
แม้เราจะฉีดมาแล้วนะคะ เราก็ ไปให้สุด เลิศเฮ้ยฉันชอบสีนี้นะ
สีนี้สวยมาก
ดูแบบดูสุภาพขึ้นดูโตขึ้น
อุ้ยสีสวยมาก
จะสีสวยจริง
โอเคค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทาบลัชนะคะเป็นแบบจับคู่ซะหน่อยจะลงคู่กับเบอร์ 02 Your Darling
ขอยด้าจะใช้เป็นบัตรดำนะคะ ตัวดังใน TikTok อยากใช้เหมือนกันนะ อยากแบบหมายถึงว่าอยากใช้มานานแล้ว อยากใช้มานานแล้วอีกแล้ว
นี่แล้วก็
อุ๊
ลุคของตู่ในตอนนี้ก็คือเหมาะกับคนที่ชอบ warm tone แต่ว่าไม่ได้อยากเป็น warm tone ที่เป็นสีส้มเพราะว่าจริงๆแล้วคำว่า warm tone ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นสีส้มอย่างเดียวนะทุกคนมันมีสีชมพูที่เป็น warm tone ด้วยนะ ก็จะเป็นชมพูที่อมแดงหน่อยเป็นสีโทนร้อนอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยบัตรดำในตำนานน่ารักมากเลยอะ
น่ารักมาก
นี่ จริง
เฮ้ยเราสองคนคือแบบ
อุ้ย น่ารักมาก
I've been swimming in your ocean, drowning in emotion. Never been so present, so caught in the moment. One look, you got me frozen. I'll follow where you're going. No, I could never leave, and you know it. A love that comes.
จับคู่เสร็จแล้วน่ารักมากทุกคน
น่ารักมาก ฉันชอบสีนี้มาก รู้สึกเป็นคนสุภาพขึ้นหนึ่งระดับ
จริง อันนี้คือโทนสีที่ถูกต้องที่กูพยายามภาวนาให้มึงใช้มาตลอดทั้งชีวิต
งั้นขอเลยได้ไหม <laughs> งั้นขอเลยได้ไหม <laughs> ถ้าสมมติอยากให้ทำมานานแล้วอะ แปลกๆมาก
ไม่กะอุดหนุนแล้ววันนี้ค่าตัวก็มีไปซื้อสิ
<laughs> อ๋อก็ได้ <laughs> ราคาเท่าไหร่นะ
199 บาท
199 บาท เฮ้ยถูกเกินไป บ้าบอยังไง
รถช่ำไลฟ์ใน TikTok ช่ำ
อุ้ยมีไลฟ์ด้วยเหรอเขามีคนไลฟ์ยังเดี๋ยวไปไลฟ์ <laughs> มีพีแม่ค้าไปไลฟ์ยังเดี๋ยวไปไลฟ์ให้
งงก็คือเนี่ยไปงานมาที่เป็นบอยใช่ปะก็คือมีลดราคาหน้าแบรนด์อีกอะไรเงี้ยจะบอกว่าในบูธลากลาสคือน่ารักมากไปถ่ายรูปตรงไหนก็ได้แต่จะบอกว่าแอบอยากทาอีกสีหนึ่งเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบทาลิปแค่สองสี
เรารู้ป่ะทุกวันเนี้ยเวลา <laughs> กูพกลิปอะคือเป็น10แต่ปากเดียวแต่เป็น 10เพราะว่าตู่สอนมาว่าเราอย่าทาลิปสีเดียวเราต้องไล่
ใช่ ถูกต้อง
layer เข้าไป
มันเป็นลัทธิ soundtiss เดี๋ยวขอทาเบอร์ 08 เพิ่ม
ขอให้ได้อยู่ทาเบอร์10
ใช้แปรงแป๊บ
อุ้ยอุ้ยสวย สวยเลย
คือนี่เป็นคนที่ทาลิปเกินปากเยอะมากเพราะว่าปากบาง
ปาก เนี่ยสอนตู่สอนปุ๊บทำไม่เลิก <laughs> ทาตรงกระจับปากอะ
นี่ชอบทำเกินที่กูสอนซะด้วย
<laughs> ตอนนี้เกินแล้วเหมือนกัน
<laughs>
อันนี้ขอบปากนางลำ กูทำขอบปากมันกำลังจะลำแล้ว
เราเอาเบอร์001มาทาเพิ่มนิดนึงตรงขอบปาก
อยากทำทำด้วย เป็นไง เป็นเด็กแบบขี้ลอกอยู่แล้ว เห็นเพื่อนทำเราก็ทำด้วย
เรียบร้อยโอ้ยน่ารักจังเลย
อุ้ยน่ารักจริง รู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กน่ารักที่สุดในรอบแบบอายุ 26 ปีอะ
นี่เราสองคนหน้าเงามากนะ คือส่วนหนึ่งที่หน้าเงามากเพราะอะไร เพราะว่าเราใช้ครีม blush แล้วเราไม่ได้ทาแป้งทับเพราะฉะนั้นหน้ามันก็จะได้เงาแบบนี้เลย
ใช่
จะบอกว่าตอนที่เนี่ยไปเกาหลีอะลง cushion เสร็จปุ๊บแล้วก็ลง blush ดำหน้าเงาฉ่ำเห็นไหมกู warm tone อะไรกูก็ใช้ cool tone อยู่ดี พูดเลยใช้ไปเถอะใครอยากใช้อะไรก็ใช้
อุ้ยแต่ว่าพอทา3 layer แล้วแบบหน้ามันก็ดูแบบ
ใช่มีมิติขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ
จริง
I think you might be right. I'm thinking maybe I'm way past the point of no return. I'm running traffic lights to spend a little time looking into your eyes. Swear I've been aching, I've been waiting for you all my life. This must be.
เสร็จแล้วจ้าเอาจริงเราลองกันหลายสีมากนะ
จริง ลองเลยดีมาก
<laughs> เกือบครบทุกสีแล้ว
ใช่
ทีนี้ให้คุณนาด้าเลือกหน่อย ถ้าเอาเซตที่แบบถือว่าเนี่ยคือสุดที่รักที่สุด
สุดที่รักลองได้แค่นี้
ลิขสิทธิ์
<laughs> เพราะว่าลิขสิทธิ์
นี่ชอบเบอร์ลิป01แล้วก็จับคู่กับ08เพราะว่ามันไปสุดเดียวมันแบบมันทั้งอ่อนสุดแล้วก็เข้มสุดว่ามันเอามา blend ได้อยากเข้มก็ทาเพิ่มอยากอ่อนก็ทานี้เพิ่มเรารู้สึกว่าคุ้มดีแล้วก็ blush ก็จะใช้เป็นเบอร์02นะคะชอบเบอร์02เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันก็จะไปในฝั่ง cool tone ก็ได้หรือจะไปใน warm tone ก็ได้อะไรเงี้ยคุ้มสีนี้คุ้ม
ของคุณไอด้าคุณไอด้าก็ชอบ02แล้วก็
แล้วก็
09 02กับ09รู้สึกว่าสีเนี้ยทาแล้วแบบดูสุภาพดูไม่แป๊ดเกินคือมัน
ไม่แป๊ด ไม่แอลลัดปัด
ไม่ลัดปัดเกินมันดูเป็นแบบสีชมพู cool tone ที่มันถูกต้องอ่ะเป็นสาวเกาหลีอันยองฮาเซแล้ว blush ก็คือจะใช้
เนี่ยมึงพูดอย่างนี้ไงมึงพูดอย่างนี้อะไรมึงเลยติดตม. มึงพูดไม่ครบอ่ะ
อันยองฮาเซโย แล้วก็ใช้กับน้อง blush ที่เป็นสีดำเป็นตัวดังใน TikTok แล้วคือแบบเพิ่งรู้ว่าสีน้องเขาน่ารักพอแบบทุกอย่างเนี่ยสามเนี่ยเซตเนี้ยปึ๊กเข้าให้น่ะ
มันปึ๊ก
มันปึ๊กปึ๊กอย่างนี้เลยอ่ะมันได้หน้าหนีน่ะใช่ไหม
เป็นสีที่กูแบบพยายามพร่ำสอนมึงมาตลอดว่าให้คุณดาด้าทาสีดีแล้วมึงจะสวยเชื่อกูสิ
ภูมิใจ ขอบคุณพี่ติมที่ทำผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ออกมานะคะ
อยากให้ทุกคนได้ไปลองกันนะคะจริงๆตอนนี้เขาก็มีเปิดบูธแล้วนะที่ EVEANDBOY Spell รังสิตก็คืออยู่ฟิวเจอร์รังสิตนั่นแหละไปลองกันได้เขามีหน้าร้านให้แบบเราลองสวอชเลยแล้วก็จะบอกว่าใครที่ไม่เคยลอง cool tone อยากลองให้เปิดใจลองดูเพราะว่าเอาจริงๆเรารู้สึกว่าพวก personal color หรือว่าการที่เราไปดูว่าเอ้ยฉันเหมาะกับสีไหนสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะไม่รู้เท่าการที่เราไปลองจริง
ถูก
ใช่เพราะว่าอย่างคุณดาด้าชอบทาสีส้มมาตลอดทั้งชีวิต
ถูก
แล้วนี่ก็คือบอกว่ามึงเชื่อปะว่ามึงทา cool tone แล้วน่ารักชัวร์พอคุณดาด้าทาสีชมพูปุ๊บ
น่ารักอ่ะ
มันเหมาะเลย
<laughs> นี่ว่าเพราะว่าแบบว่าตัว inner ตัวเองเหมาะกับ
ใช่
สีนี้ด้วย
ด้วย inner กูจริงๆก็เนี่ยต้องสีแบบ warm ตุ่นๆแต่กูก็อยากจะทา blush ม่วงก็เรื่องของกู กูก็ทาอยู่ดีเพราะว่าสวย
จบ
คือสุดท้ายแล้วว่าทุกคนบางทีอะนะ warm tone หรือ cool tone อะมันอยู่ที่ว่าตอนนั้นอะเราสีผมไหน เราใส่ชุดสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยช่วงหนึ่งที่เนี่ยผมสีออกแดงมากๆ ก็ลง cool tone ฉ่ำก็แบบสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนลองเปิดใจลองสนุกกับการแต่งหน้าดูนะคะ อย่าไป fix มากว่าแบบฉันจะต้องสี warm tone เท่านั้นหรือฉันจะต้องสี cool tone เท่านั้นลองไปเถอะแล้วเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าสุดท้ายแล้วเราเหมาะกับอันไหนวันไหนที่แต่งหน้าแล้วคนทักเยอะๆอะให้จำไว้ว่า <laughs> กูเหมาะกับสีนี้
จำได้ปะที่วันนั้นที่มึงลงมาแล้วกูบอกอุ้ยทำไมวันนี้สวยอ่ะกูบอกว่ากูสวยทุกวัน <laughs> กูจำได้เลยกูสวยทุกวันกูแบบ ก็จริง ก็จริงแบบกูแค่รู้สึกว่าเอ้ยมันดูแบบหน้ามึงดูผ่องเป็นพิเศษ
กูตอบแบบนั้นเหรอ ใช่ใช่คือวันไหนที่แบบแต่งโทนน้ำตาลหรือแต่งโทนคนแพงอ่ะคนจะชมหนักมากว่าอุ้ยวันนี้สวยมากคือฉันน่ะก็คือแบบลงรูปเปรียบเทียบเลยระหว่าง warm tone กับ cool tone ทุกคนโหวต
กับ cool tone
warm tone อยากทาลิปม่วงอ่ะ <laughs> อยากทาลิปกับแป้งสีม่วงแต่ไม่เป็นไรก็อย่างที่บอกว่าเรื่องของกู
จบ
<laughs> ตั้งโพลไปกูก็ทาแป้งม่วงอยู่ดีซึ่งตอนนี้นะคะทุกคนราคาก็คือ199
จบ นี่นะจ๊ะฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนลากาศลาใจ
ถ้าใครที่สนุกกับการลองสีของพวกเราสองคนนะคะก็บอกกันมาได้ ลูกค้าเขาได้นะคะแล้วก็คุณไอด้านะคะรับงานไลฟ์อยู่นะคะใครที่อยากได้งานไลฟ์ MC ได้ติดต่อคุณไอด้าได้
ใช่ค่ะช่วงนี้ก็คือวัยรุ่นสร้างตัวนิดนึง
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ La Glace นะคะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วก็ถ้าใครที่ได้ลอง La Glace แล้วเป็นยังไงบ้างมา review เพิ่มเติมที่ช่องคอมเมนต์ได้คนที่มาดูเขาจะได้แบบมีทางเลือกให้ดูหลาย review อะไรอย่างนี้นะคะมาพูดคุยมาเมาท์มอยกันได้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย